วันที่ 1 <coughs> โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย บ้านไหนวะ มือนี้เหมือนมีใครตำคอก็ไม่รู้ <coughs> ว้าว อ้าวนี่เปิดเมืองไหนนี่ มีแก้ว แก้ว แก้ว แน่ เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็มาเปิดประตู อุ้ย ลืมไปวันนี้คุณยายไม่อยู่บ้านไง ไอ้เหี้ยพวก อ๋อ ตอนนี้คุณยายไม่อยู่บ้าน <coughs> เปิดประตูดิ ลองน้ำลอง เนี่ยกุญแจรถนะ แล้วก็เราจะออกทางประตูดีไหม ออกดีเนาะ อันนี้คืออะไร กระจกแตกครับ เหรอ ลงไปประตูข้างล่างนี่ ลองลงไปข้างล่าง เฮ้ย แย่งกุญแจรถ เฮ้ย มา อันนี้มีนะ อ๋อมี วันนี้ผมจะพาคนดูออกจากประตูหรือออกจากไหน เปิดดิ วันนี้ผมจะพาคนดูออกทางประตูดีไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันแหละ อ้าว เพิ่งเห็นนี่ ไอ้ ไม่มีหรอวะ วันนี้คุณยายไม่อยู่บ้านฮะผม เย้ คุณยายไม่อยู่บ้าน กล้า คุณยายอยู่บ้านไม่กล้า หยอกเลย กล้าน่ะ ระดับ E ก็เล่นมาแล้ว ระดับ E ก็เล่นมาแล้ว ตาย ระดับ E เฮ้ย มันมีเกมนึงที่เคยผ่านอยู่ในมือถือนะ เดี๋ยววะ เกมเนี่ย ระดับ E เกมอย่างนี้แหละ ระดับ E ผ่านเลยอะ โคตร easy อันนี้เรา ลองยิงใหม่อะ ไม่ได้แม่นกัน นี่ โอ้ย อันนี้คุณยายไม่อยู่บ้านนะ โอเค เราต้องการ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ไอ้นี้ อันนี้ อันนั้น นู่น นั่น นั่น แกกล้วยกว่า กระดุมแก เดิน เปิดประตูให้กูดีดิ เอา เอ็มโซ เอา ลืม เฮ้ย แล้วก็เอากุญแจนี้ไปเปิดวงตู้เซฟ จากนั้น นี่ครับผม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้สิพอปะวะ อ่ะ โรงเรียนไปตัดเหล็ก มันตัดสายไฟ นี่ โอ้ ลืมสวัสดีคนดูเลย บอกดีกว่า เริ่มก็เริ่มแล้ว พามาตั้งไกลนี่มันต้องสวัสดีละ เปิดประตูนี่ <coughs> เออ บ่มี อันนี้ดิ โอ้ ไม่ติด อันนี้ อ๋อ ไม่มี สุดท้าย อ้าย นี่ไงแตงโม เออ หมายเลข 1 เคยมีคนพูดข้างนอกเยอะทีเนาะ อยู่บ้าน เอาเข้า เอามา เอาไม่ให้เข้าให้สูกินนะ เศร้าๆ เอ้ย กุญแจแดง ออกเลย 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 มันมีเท่านี้ ออกได้ โอ้ เสียงเยอะมากข้างนอกเนี่ย มันจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ มีเสียงผู้ใหญ่ด้วย มีเสียงผู้ใหญ่ด้วย ก็ขอโทษด้วยแหละ มีเสียงผู้ใหญ่ด้วย ใช่ มีเสียงผู้ใหญ่ด้วยฮะผม เปิดประตู ก็กระบอกปืน ไม่เอาดีกว่า เราต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแหละ เออ ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาเข้าดิ เอาเข้าไปแล้ว มันต้องเข้าในตรงอย่างเดียว ปึ๊ก โอเค <coughs> ขาดแค่ไอ้กุญแจฟ้า ไอ้นี่ด้วย แล้วก็ประตู เอ้ย อะไรวะ ค้อน เออ ขาดค้อน ไอ้ประตูแค่เขาเนี่ย ไอ้เจ้า โอ้ย ค้าง เออ มันโดนส้นอย่าง อ๋อ ว่าแล้ว อย่างคือตื่นซ่าเดี๋ยววะ เออ เปิด โอเค สิหาค้อนจากไหนเนี่ย โอ้ย แหลก เดินตาม โอ้ ค้าง ไม่ ไม่ พื้นที่จะพอไหมนี่ อ๋อ นี่ไง เห็นละ 5 นาทีผ่านไป โอ้ย มันกระตุกแท้ ไง นี่ก็มี เออ เราจะเดินไปข้างหน้าผม เพื่อเราจะไป เออ เนี่ย ถึงแล้ว นี่ กด F เพื่อหมุนแล้ว โอ้ย คิดว่าแค้นเนี่ย เออ คิดว่าค้อนให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอเค นี่คือค้อน โอเค อันนี้คือค้อน แตงโมซับแล้วเนาะ เออ น่าจะซับละ ลืมละ แตงโมซับยังวะ เออ น่าจะซับไปละ เออ นี่ มาเปิด เอา กดบ่ติด เออ หนึ่ง สุกไป ขึ้น อันนี้เก็บแม่งเลย ปิดประตู หมายเลข 1 โอเค ถ้าได้สมุดจะมาเปิด เข้าใจ โอ้ย เปิดบ่ติด เอ้า เปิด เออ ติ๊ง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  อันนี้คือหยัง โอเค ฟังเฟือง เฟืองนั่น ไม่มีค้อนก็ชิบหายดิ เออ โอ้ย โอ้โห ดีดเลย ไม่มีค้อนจะทำยังไงแล้วอ่ะ เดี๋ยวคิดก่อน และสมุดมันอยู่ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น และสมุดมันอยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ อยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วมันอยู่ไหนวะสรุปนี่ แล้วมันอยู่อีกห้องหนึ่งหรือเปล่า อยากเห็นละ นี่ โอ้โห เทียน เดินยากว่ะ เออ เอ้า เดิน เอ้า มันเปลี่ยน มันคือเดินบ่ไหววะ เอ้า เดินตามกำแพง โอ้ย เปิดประตูให้กูดี อ้าว เปิดให้แล้วนี่ เออ โอเค แล้วก็เราไปข้างล่างครับผม เพื่อจะไป หรือว่ามีอะไรบ้างข้างล่างครับผม เอ้ย เอ้า พวกนี้เขาพูดหยังวะ เขาพูดหยังกันเนาะ พวกนี้ เขาพูดกันเกี่ยวข้าวนี่ เกี่ยวข้าวปีหน้า หยอกเลย เปิด อ๋อ ไม่มีฟันเฟือง อีกา เออ อันนี้ดีอยู่ เพื่อไปออก เพื่อเอา เพื่อประตูอันนั้น มันบ่ติด เอา เปิด โอเค คือบ่ติดวะ เซา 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 โอเค เปิด เอ้ย เสียงหยังวะ เสียงหยังวะนี่ เสียง เอ้ย เอ้ย มันแบนหายไปได้ เอ้ย มันเห็น มันเห็นอยู่เนี่ย มันแบนหายไปได้ครับผม หายไปไสละ ยังตกแมปตายนะ เฮ้ย เออ นี่ ค้อน ค้อนไม่มีกูเลย กูจะเอาค้อนมาจากไหน ปึ๊บ นี่ หรือว่าค้อนมันอยู่ห้องไหนเปล่า น่าจะใช่นะมั้ง ไงกระบอกปืน จงคง กูมาแล้ว โอ้ย เหียงพัดหน้ากูวะ น่าจะแมงมุม เนี่ยค้อน เออ โอเค เออ นั่นแหละ มีอย่างเปิดเลยบ้างวะ ฮะ โอ้โห มีเนื้อ อ๋อ โอเค ดีๆ โอเคอยู่ เออ ไอ้กุญแจนั้นเปิดยังวะ เอา ความได้ เอา เกม นี่ไม้ก็มีอยู่ได้แนวนี้ โอเค ก็ไปทางข้างบน สุดท้ายก็ไปข้างล่าง ประตูนั่นเอง เราจะขาดประตูไม่ได้กันนะครับแม่พี่น้อง โอเค ขึ้นไปข้างบน โอ้ย เกือบต่ำ โอ้ย เนาะ เอา หยิบบ่ได้สิ เออ ผิด โอ้ย แต่ละมื้อ ถ้าคือมีชื่อวะ เดี๋ยว น่าจะเป็นเกมดีนะมั้ง เออ เกมดีมีชื่อ มีชื่อบนของนี่ กด F เหมือนเดิม อ้าว ครบแล้วนี่ กระบอกปืนเตรียมพร้อมเอามียิงหมา <laughs> ยอกได้ อันนี้มันต้องการ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันหนึ่งอะ ต้องการครีมอะ มันต้องการลวดตัดไฟ เอ้า นี่ใส่นี่ โอเค ขาดแค่โค้ดกับไอ้สองอันเนี่ย เปิดหรือครบเลยนะ เออ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลย ลืมได้ไงเนี่ย หาแนะนำมาดิ เออ มาแล้ว ขอโดนเต็มๆ เอ้ย ตึงโพด เพื่ออาหารนกนี่ อ้าว ไม่เอาดีกว่า เอ้ย แล้วโค้ดมันอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้ว เอ้ย จงแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วก็หยังวะ <laughs> มี โอ้ย มันก็บ่มีอันนั้นวะ ครับ เราจะออกประตูไม่ได้ครับผมนะ เอ้ย เนี่ย โอ้ย แม่ง เอ้ย แลกกัน กี่วะ ว่าได้วะ นกบ่ให้ เออ ชิบหายเลย แต่ละมื้อแต่ละเดย์นี่ มันต้องเอาอาหารนกมา เร่งสปีดคูณ 2 โอ้ย ถึงแหละ นี่ โอเค ต่อ โอเคเพื่อน เอากูไปทางกล่องแม่งเลย ขอบคุณ กินให้อร่อยกับกล่องเด้อ โอเค นกได้มีการกินกล่องไปแล้วผม ไม่รู้เหมือนกันนกกินทำไม โอ้ย เออ โยนกุญแจได้ปะวะ หยิบ กิน เอ้า เอ้า หาย อ้าว หาย โอเค เฮ้ย ผีสิหลอกกินตับ ย่างไปทีเดียวโดนผีกินตับนี่บ่ได้ โอ้โห โยนจั่งใด๋หมู่นี่ โอ้ โยน ไว้ตรงนี้อะ ดีๆ หยิบ เรียบร้อย กุญแจนี่ อ๋อ มันคือบ่โดนน้ำ มันคือบ่เปื้อนหยังเลยวะ มาอยู่บ่ ใส่วะ โอ้ย แน่ เดี๋ยวกันครับ เยี่ยมมาก ขอบคุณมากครับ แบบที่เลื่อนขึ้นนะ โอเค เอ้า ไม้ ฮะ ฮะ แจกูเด้ ว้าว กุญแจกูเด้ กุญแจกูหาย กุญแจกูหาย เดี๋ยว เห็นกุญแจปะ กุญแจมันหายไปไหน โอ้ย กุญแจกูหาย เกมมันสิไปต่อปะวะ ไป เล็บคือยาวเลยพี่ เออ โอ้ กุญแจกูหายไปไหนวะเนี่ย กูโยนกุญแจลงนี่นะ เหี้ยเลย เหี้ยแปลว่าหายนะทุกคน ไม่ใช่เหี้ยนะ หมายถึงเหี้ยนะ เหี้ยแปลว่าหาย ภาคอีสานน่าจะเรียกแบบนี้หรือเปล่า แต่ภาคผมจะเรียกแบบนี้นะ เหี้ย เอ้า มันหายไปไหนอะ อันเรียกผมว่าหายแล้วกัน เรียกว่าหาย เลี้ยวขวาเด้อ เอ้ย เลี้ยว เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย เยี่ยม ขอบคุณมาก เออ แล้วสิออกจั่งใดวะ คือแบบ ผมเดินมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมก็โยน ไม่ใช่ตรงนี้ ผมก็โยนไปนี่ปุ๊บ แล้วผมก็วิ่งไปเลย แล้วผมมาหยิบไม้มึงนี่ปุ๊บ แล้วก็ผมมาหามึงนี่ หายเลย หรือว่ามันหลุดเข้าไปข้างบนเลยวะ หรือว่ามันตกแมป หรือว่ามันตกแบ็ครูมเลยเหรอ แล้วมันตกแบ็ครูมจริงหรือ ไม่เอานะ โอ้ ชิต โอ้ ชิต โน โน ไม่ มันตกแบ็ครูม มันต้องไปเอากุญแจข้างบน เนี่ย เห็นแล้ว นี่มันสปอนตรงนี้แหละ เออ มันจะสปอนวงแม่น้ำนี่ โอ้ย คูณ 3 คูณ 2 อีกแล้ว คูณ 2 โอ้ ผ่านแล้วเว้ย เย้ ผ่านแล้ว ผ่าน เปิด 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 เออ นั่นแหละ ใจ ขโมยเด้อ บายเด้อ ไอ้มันนี่มันไปเลย กินตับมึงแน่ แม่งจะกินตับมึงตายแน่ อี ได้ อี มึง ไอ้เหี้ย เอนดิ้ง ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้ครับผม ขอขอบคุณนะที่ดูคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณที่อยู่คลิป ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนครับผม ก็เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายครับผม โอ้ย เหี้ย